ครับสวัสดีครับ พี ที Family ครับคลิปดีมีสาระครับคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวสินค้าออเดอร์ของลูกค้าที่ลูกค้าสั่งนะครับเป็นของน้องแตงโมนะครับอ่ะ รายละเอียดก็จะมี หมวกเบเล่นะครับแล้วก็ อาร์มหน้าหมวกนะครับแล้วก็จะมีพวกหมวก ธงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของอาร์มหน้าหมวกก่อนครับลูกค้าให้ทางร้านปักให้นะครับออกแบบให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นดาวเห็นไหมเอ่ยชัดไหม ดาวแล้วก็อักษรของเขานะครับนี่ก็จะเป็น โคชสิงห์กับราชสิงห์นะครับ ถ้าไม่ผิดนะครับนี่ดูนะครับ งานเนียนๆสวยๆเย็บแน่นๆนะครับ ต่อไปต่อไปจะเป็นธงนะครับนี่ธงก็ของลูกค้าลูกค้าเป็นคน ออกแบบเองนะครับไม่ยากครับนี่ พื้นแดง ดาวขาวนะครับโอเค นี่ครับ ห้าสิบ ห้าสิบนะครับออเดอร์อย่างละห้าสิบหมวกเบเล่ ต่อไปเป็นหมวกเบเล่ครับมาดูตัวอย่างหมวกเบเล่กันครับ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ หมวกเบเล่ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะครับ นี่ นี่เย็บหน้าหมวกเข้าไป นี่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งอย่างละห้าสิบนะครับก็คืออาร์มห้าสิบ หมวกห้าสิบใบก็ธงห้าสิบนะครับแล้วก็ตามด้วย ตัวกระติกน้ำนะครับ กระติกน้ำอยู่ด้านหน้าครับกล้องกล้องซูมหน่อย ตัวนี้ร้อยใบนะครับ ร้อยใบนะครับพร้อมส่ง ให้น้องแตงโมนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวยังไงก็รอน้องแตงโมมารับสินค้านะครับเดี๋ยวเราจะรีวิว ให้ลูกค้าดูอีกทีนะครับ อ่ะมาดูรายหมวกกันต่อนะครับ นี่หมวกเบเล่สั่ง สั่งปักสั่งเย็บ หมวกเป็นยี่ห้อท็อปนะครับดีสุดแล้วครับยี่ห้อนี้นะครับ อ่า เห็นไหมเอ่ย พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจติดต่อแทงโพลิสนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด หก มีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วเจอ กันอีกที ช่วง เย็นๆนะครับเดี๋ยวรอน้องแตงโมมารับของนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนะครับเป็นไงครับเดี๋ยวดูครับ โอเคนะครับลูกค้าก็มาแล้วคุณโกเลครับสวัสดีครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับผม
อ่าแตงโมมาแล้ว
น้องน้องน้องมานี่
อ่าแตงโมแตงโมนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมค่ะ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ของน้องแตงโมกับพี่โกเลนะครับที่ที่สั่งไว้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบงานกันครับว่า เป็นยังไงครับมาดูครับมา ตรงมาก็คือทางนี้ทางร้านจะออกแบบโลโก้นะครับนี่ นี่ก็ตัวแรกเป็นสี สีแดง
ตอนแรกเป็นสีแดงค่ะ
สีแดงก็
เลยถูกใจสีดำ
เอาไปไปมามาถูก
อ่า
<laughs> โอเคดูก่อน
<laughs> ถูกใจสีดำอ่ะ
อ่า
ดูก่อนครับดูก่อน
ชอบมาเลย
ชอบมากเลยค่ะ
โอเค
อ่า
โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูงานกันครับ
อันนี้โอเคครับ
ค่ะ อ่ะหมวกดูหมวกก่อนครับ เออ
สวยดี สวยดี
เออ
เพราะว่าอันนี้มันสีเทา
เออ
สีทองก็
ครับผม
ใช่ပါဘူး တဲ့လာ လို့ရှိရင်
พื้นสีดำ
ก็เบอร์อะไรใส่เบอร์อะไร
ဟောဟုတ်
เบอร์หกเบอร์เล็กแล้วแหละ นี่ นี่ก็เป็นเบอร์ใหญ่เบอร์พวกนี้ เบอร์ห้า
อันนี้ပေါ်လိုက်ဒါတော့
เบอร์ห้านี่เบอร์หกเบอร์หกได้
ဟုတ် လိုက်လိုက်
โอเคครับก็
เยี่ยม
เพื่อนบ้านเราเองนะครับก็
ဒီမှာโอเคရမလား
เออ
လာ
อ่าตัวนี้เป็นกระติกน้ำครับกระสอบละ
ครับ
ยี่สิบห้า
ยี่ห้า
ทองในยี่ห้าใช่ไหม
ใช่ตัวละยี่สิบห้านะครับ
ถุงละยี่ห้า ร้อยหนึ่ง
ผมเช็คเช็คใช่ครับร้อยครับ
โอเค
อันนี้
ก็ตรวจสอบไปแล้ว อันนี้ห้าสิบ โอเค
ဒါပဲနော်ဒီနောက်အနောက်ကျမှပပုံးစိတ်တွေအပ်ဖို့ရှိ တယ်
โอเคนะ อันนี้อันนี้อันนี้มันความเหลือมาแล้ว ผมจะให้
ဓာတ်ပုံရလိုက်ဘိုင်းမတင်လိုက်ဓာတ်ပုံရ
อ่า อ่ะไปเลยครับ นี่เหลือครับ
อ๋อครับ
เอาไว้ติดนู่นติดนี่ อ่าโอเคนะครับ ก็ ประทับใจ อ่ะ ก็ส่วนต่างส่วนต่างเหลือเท่าไหร่
တောင်းပေးလိုက်လို့
แจกแจกไปแล้วหมื่นนึงใช่ไหมคะเหลือมือ
หมื่นหนึ่งประจำหมื่น
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยแล้วก็ค่า
ค่าเย็บ
ค่าเย็บอันหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่าเย็บไปเลยยี่สิบบาท
อันละยี่อันละยี่สิบบาทเป็นห้าสิบอันก็หนึ่งพัน
อันนี้
นั้นก็หนึ่งหมื่นเก้าเก้าพันห้าร้อย
ใช่
โอนเลยนะคะพี่
โอเคโอเค
ใช่ไหมคะพี่คิดก่อนก็ได้
ชอบไหม
โอเคโอเค
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
เอาไปไหนเนี่ยเป็นรูปใคร
ဟိုကဓာတ်ပုံပြလိုက်ဒီကဒီ လိုဒီစိတ်တွေ
อ่ะ ก็
တော့အကောင့်လောက်လောက်ရှိတယ်ပေါ့
คุณโกเล็กฝากช่อง พี ที Family หน่อยอ้าวฝากหน่อยว่า คอนเซ็ปต์เครื่องสนมเครื่องสนามวัตถุอุปกรณ์สั่งได้เลย เอาโมโมโมพูดก็ได้
พูดพูดว่ายังไงคะพี่
เอา
အော်အဆင်ပြေ ပါ တယ်ပေါ့
เนี่ยร้านนี้เป็นไง
เออร้านนี้ร้านนี้ดีมากค่ะเยี่ยมมากค่ะ
โอเค
ก็ทำโลโก้ก็สะอาดมากสวยมากถูกใจมากค่ะ
ชอบมาเลย
ใครใครอยากได้ก็
ลูกค้าชอบมา
สั่งได้นะคะ
อ่าโอเคสวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ